สวัสดีครับ พ้อกับหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่เคารพรักของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับบ่ว่า จะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับที่รับชมช่อง YouTube ของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับ ห่างหาย ไปโดนนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮากินนะครับ ตำบักแตงนะครับ หนึ่งหูหมูนะครับนี่พันกับหนึ่งหูหมู ผักแกมเฮา มื้อนี้ได้ผักบุ้งกรอบนะครับ บักลิ้นไหม้มะระขี้นกบักเขือกรอบ บักถั่วพูสวนอีแม่ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับพาพี่พาน้องเข้ามากินนะครับข้าวแลงครับตัวนี้ มามาครับมากินแซ่บๆกันหมวดกินแซ่บนะครับ เบิ่ง บุ้ย ตำบักแตง ถาดบักใหญ่ หนุ่มอ้วน ติดภารกิจนะครับ สองสามมื้อ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืม ใส่ปลาแดก ปลาแดกตอนนะครับเนี่ย คิดอยากมัน <laughs> อืม อืม ต้องสีกบ้าง หอมดีขนาดนี้ครับ อืม เนาะ หนึ่งใส่ สมุนไพรหอมๆครับเนี่ย กุ๊บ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 อยู่ครับ อืม อืม ฝนตกครับกินอยู่บ้านมันนะ ตอนนี้หน้านุ่มบวนกินแซ่บน้ำท่วมนะครับ อืม โอ้ ตัวผู้อ่อนๆครับ แซ่บขนาดปลาแดก <laughs> สีกปลาแดกอะพี่น้องก็เบิ่ง บกลิ้นไหม อืม อืม แซ่บขนาด พาพี่พาน้องหากินแบบแซ่บครับ อืม บุ้ย เผ็ดขนาด บู แซ่บขนาดครับ ให้กินมื้อเนอครับเนี่ย หนึ่งหูหมูนะครับข้าวตำหมักแตงนะครับโอ้เข้ากันดีขนาดครับเนี่ย อืม บักเขือกรอบ อืม อู้ คักขนาด วู้แซ่บขนาดครับ อืม ซอยกินน้ำมันต้องแซ่บครับ อืม สีก สีกปลาแดกหรือว่าสีกปลาร้านะครับ หอมดีนะครับ ทั้งแสบทั้งเผ็ด ตำบักแตงนะครับ พันกับหนึ่งหูหมูนะครับ แซ่บๆนะครับเนี่ย เผ็ดๆแซ่บๆนะครับ พาพี่พาน้องเขากินแซ่บๆคือเก่าครับ ฝนตกนิดๆครับเนี่ย หูหมูโลเพิงนะครับ ใส่กับตำแตง โอ้เผ็ดๆเลย เดี๋ยวบทไลครับ แต่เบิ่งว่า คลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินอีหยังนะครับ ฝากนิดนึงครับฝากพี่น้องเฮาชาว YouTube นะครับบ่ว่า จะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับที่รับชมช่อง YouTube ของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้วนกินแซ่บ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ